สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำผัดพริกหยวกกันสำหรับวันนี้นะคะ ผัดพริกหยวกของเราเนี่ยวัตถุดิบก็มี พริกหยวก พริกหยวกเนี่ยเราก็หั่นนะคะ แล้วเราก็เอาไส้ในของพริกออก แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่ ต้นหอม วันนี้เราใส่เป็นลูกชิ้นหมู ไส้กรอกสีชมพู พริกจินดาสีแดงกับกระเทียมโขลกรวมกัน ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส พริกไทยป่น ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันพืชก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ เดี๋ยวเราผัดให้พริกส่งกลิ่นหอมก่อนค่ะ พริกส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็จะใส่ลูกชิ้นหมู วันนี้ลูกชิ้นหมูเราใช้เป็นเอ็นหมูนะคะ แล้วก็ไส้กรอกสีชมพู ใส่พริกหยวกลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ เดี๋ยวต้นหอมเราจะใส่สุดท้ายเลย เติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงค่ะ
ไม่กดไม่กดนะ
ทีนี้เราก็ปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ เราใส่หนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส ใส่หนึ่งช้อนค่ะ น้ำปลา หนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ก็ ผัดให้เข้ากัน ให้พริกสุก หอมหัวใหญ่สุก ชิมรสชาติกันเลยค่ะ รสชาติใช้ได้แล้ว ถูกปากแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ผัดพริกหยวก ก็ผัดง่ายๆไม่ยากเลย เดี๋ยวเรารอให้ทุกอย่างสุกนะคะ ก็ใส่ต้นหอม พริกไทยก็เสร็จแล้วค่ะ ต้นหอมสุดท้ายเลยค่ะ เพิ่มความหอมพริกไทยป่น ก็ผัดให้ต้นหอมสุกก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดแก๊สกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดพริกหยวกใส่ลูกชิ้นหมูใส่ไส้กรอกก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ